สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ลายคล้ายพระสมเด็จ เลขเด็ดเต่าเขาว่าแม่น ฮือฮาพบเต่ากระดองสีเหลืองทองลวดลายคล้ายพระสมเด็จ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเกิดเรื่องฮือฮา หลังนายกิติโชคอยู่ประเสริฐอายุ หกสิบ ปี และนางธานิตผู้เป็นภรรยาพบเต่ากระดองสีเหลืองทอง พร้อมสังเกตว่าลายที่กระดองเต่าคล้ายฐานพระสมเด็จ นายกิติโชคเผยว่าช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาตนกับภรรยานั่งกินข้าวที่ศาลาริมท่าน้ำใกล้คลองบางใหญ่ เห็นเต่าตัวนี้คลานขึ้นมาริมฝั่ง ตอนแรกไม่ได้สนใจมาก เพราะเห็นเต่าขึ้นมาบ่อย แต่เมื่อไปจับยกขึ้นดูก็ต้องประหลาดใจ เพราะตัวนี้ไม่เหมือนเต่าทั่วไป กระดองสีเหลืองทองลวดลายคล้ายฐานพระสมเด็จชัดเจน ส่วนบริเวณหัวมีสีเหลืองอร่าม ขาทั้งสี่ข้างมีสีเทาสลับลาย ซึ่งไม่เคยพบมาก่อน น่าจะเป็นเต่ามงคล วัดกระดองได้ความยาวและความกว้างเท่ากันคือ สามสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก สามจุดสี่ศูนย์ กิโลกรัม จมูกและหูสีชมพู ที่กระดองมีลายคล้ายฐานพระสมเด็จ รวมทั้งหมด สามสิบหก ลาย แต่มองเห็นชัดเจน ห้า ลาย นายกิติโชคบอกอีกว่า ก่อนพบเต่าตัวนี้ตนฝันเห็นแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ สามคืนติดกัน คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องสิริมงคลที่เกิดขึ้นกับตนและครอบครัว เชื่อว่าเต่าตัวนี้เป็นเต่านำโชค ตั้งแต่เกิดมาจนอายุเท่านี้ยังไม่เคยพบมาก่อน จะเลี้ยงดูแลไว้อย่างดี ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอทคอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ